ศึกเจลีกนัดกลางเดือนกรกฎาคมลุ้นนักเตะไทยลงช่วยทีม ช่วงเย็นวันเสาร์เจและฟอนตาเล่ลุ้นป้องกันแชมป์บุกไปเยือนทีมใหญ่อย่างนาโกย่าแกมปัสถ่ายทอดสดทาง Siamsport และ พี พี ที วี เอช ดี หมายเลขสามสิบหกวันเสาร์ที่สิบหกกรกฎาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา และเวลาเดียวกันเจ้าเช็คสุประโชคลุ้นลงช่วยซัปโปโรต้นสังกัดแต่เจองานหนักต้องไปเยือนคาชิวะเรโซถ่ายทอดสดทาง Siamsport วันเสาร์ที่สิบหกกรกฎาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ว่าแล้วก็ถึงคิวของทีมเต็งคว้าแชมป์ซีซั่นนี้ เอฟ มารินอสมีโปรแกรมไปเยือนซางงานโทสุถ่ายทอดสดทาง Siamsport วันเสาร์ที่สิบหกกรกฎาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาส่งท้ายสุดสัปดาห์ด้วยทีมลุ้นพื้นที่ เอ ซี แอล อย่างซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาต้องเล่นเกมเยือนพบเกียวโตซังงะถ่ายทอดสดทาง Siamsport วันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ช่วยกันเชียร์นักเตะไทยในศึก JLeague สองพันยี่สิบสอง แบบสดตรงจากญี่ปุ่นที่ YouTube และ Facebook Siamsport